โดนพี่แซวตลอด
สวัสดีครับพี่ม่อนครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะเป็นยังไงเมื่อกี้คุณจุ้ยมีพลากับพี่อธิบายการเทรดนะคะการสร้างพอร์ตมาละ ในวิธีการของคุณเพชรนี่เป็นนักเทรดหรือนักลงทุนฮะ
นักเทรดหรือนักลงทุนเป็นนักกลยุทธ์ครับในนั้นเนี่ยเรา
อ่า
blend ทั้งศาสตร์ของตัวเทคนิคด้วยแล้วก็ใช้ fundamental ในการคัดกรองหุ้นด้วยนะครับก็คงใช้สองศาสตร์ในการ blend กันนะครับเพราะว่า แน่นอนคือเราอาจจะต้องคัดกรองหุ้นชุดนึงก่อนที่เป็นพื้นฐานดีๆเนาะแล้วก็ market timing เนี่ยใช้ในฝั่งของตัวเทคนิคเนี่ยมาจับได้อาจจะทำรอบได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับประมาณนี้ครับ
ถ้าเป็นนักกลยุทธ์ ในวันพรุ่งนี้จะมีการโหวตนายก นักกลยุทธ์ต้องทำยังไงตอนนี้กับอีเวนต์นี้
ครับ ถ้าเราดูจากโทนจริงๆเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าสัญญาณของวันพรุ่งนี้เนี่ย แน่นอนในขาของตัว8พรรคร่วมเนี่ยเสนอคุณพิธาอยู่แล้วนะครับแต่ดูจาก หน้าข่าวด้วยดูจากสัญญาณต่างๆด้วยเนี่ยต้องยอมรับว่าสัญญาณของตัว เสียงที่รออยู่เนี่ยอีกสักประมาณ60กว่าเสียงเนี่ยจากเดิมที่เขามี312แล้วก็ ทางด้านของอาจารย์วันนอร์ไป1เสียงเนี่ยก็เหลือ311 60กว่าเสียงเนี่ย ก็คงต้องเกณฑ์มาจากฝั่งของตัวสวแหละนะครับผมว่าขั้วเก่าคงไม่ได้โหวตให้อยู่แล้วนะครับในขาของตัวสวเนี่ย60กว่าเสียงผมว่าเหนื่อยนะครับในมุมมองส่วนตัวเนาะผมว่าเหนื่อยนิดนึงแล้วเนี่ยด้วยคีย์นี้ถ้า ความเสี่ยงของการเมืองมันเกิดขึ้นเนาะครั้งแรกอาจจะยังโหวตไม่ผ่านต้องไปเกมกันอีกช็อตหนึ่งเนี่ยโมเมนตัมของการลงทุนก็จะเป็นแรงกดนะครับในภาพระยะสั้นเราเห็นว่าสัญญาณปัจจัยภายในเนี่ยการเมืองยังไม่ปลดล็อกขณะที่ปัจจัยภายนอก ทิศทางที่เล่นกันอยู่คือเรื่องของพวกดอกเบี้ยเนาะจะเห็นว่าสัญญาณดอกเบี้ยเนี่ย ประธานเฟดหลายๆท่านจะไล่เรียงออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยในสัปดาห์นี้หลายท่านเนี่ยเริ่มบอกว่าโอเค ดอกเบี้ยต้องขึ้นเพียงแต่ว่าก็เริ่มจะบอกว่าขึ้นอาจจะไม่ได้เยอะแต่เนี่ยตลาดเริ่มตีความนะครับเข้าใจว่ารอบนี้เนี่ยทุกคนคงตีความว่าขึ้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามองในช่วงถัดไปเนี่ยสัญญาณของการขึ้นเนี่ยมันเริ่มจำกัดในเนี่ยจะเห็นว่าจุดสำคัญคือดอลลาร์เป็นขาของการ ขาลงมาต่อเนื่องแสดงว่าดอลลาร์เนี่ยบอกแล้วว่าสัญญาณของตัวดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะแล้วมันไม่ได้ขึ้นแรงอีกแล้วเนี่ยทีนี้ก็ภายนอกอ่ะเป็นบวกแต่ภายในต้องยอมรับว่าเป็นลบซึ่งสัญญาณภายในผมว่าตอนนี้ weight นะครับ SET Index เนี่ย weight ด้วยปัจจัยภายในมากกว่านะครับในนี้ด้วย keyword ตัวนี้ในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยผมว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเอาให้ดีเนี่ย ตอนนี้เราคงประเมินยากว่าท้ายสุดเนี่ยเทรนด์การเมืองจะออกมาในหน้าไหนมันเปลี่ยนได้ทุกเมื่อเปลี่ยนได้ทุกวันนะครับดังนั้นเนี่ยด้วย keyword แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนครับในหัวเลี้ยวหัวต่อของตัวเทรนด์การเมืองถ้าปลดล็อกการเมืองโอเคดูจากปัจจัยภายนอกผมว่าตลาดมันพร้อมจะขึ้นนะ แต่ปัจจัยภายในเนี่ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้วันนี้เล่นแดนบวกสลับลบอย่างเงี้ยอยู่ไม่สามารถกระตุกเกิน 1,500 วัน2วันกระตุกผ่าน 1,500 โดนทุบกลับมาอีกนะครับในนี้ด้วยแน่นอนภาพรวมแบบนี้ คนรับความเสี่ยงได้ต่ำกลยุทธ์คือรอดูความชัดเจนการเมืองนิดนึง ครับ
งั้นก็ การเทรดฟิวเจอร์ เช้าชามเย็นชามก็ต้องหยุดไปก่อนนะฮะ แต่
อย่างนิดนึงผมว่ามันได้ไม่ค่อยคุ้มเสียถ้าเกิดถูกทางโอเคก็ใช่ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยเกิดมีอะไรที่อุบัติเหตุจริงๆเนี่ยสัญญาณของการเหวี่ยงก็จะแรงเลยนะครับหลัง
อ่ะ ได้ครับ ส่วน
การเจอในเรื่องของตัว ผลลัพธ์ของตัวการเมืองเนาะประมาณนี้ครับ
ค่ะส่วนหุ้นที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองที่พี่เห็นดาหน้าขึ้นในตอนนี้เช่นปตทปตทเอ้ยขอโทษนะปตทสผเป็นต้นนะฮะอันดับหนึ่งตรงนี้
ใช่
ซึ่งเป็นหุ้นที่คุณเพชรแนะนำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นยังไงต่อไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย
สผยังคง trading ได้ครับวันนี้ถ้าเกิดดู
ค่ะ
paper กลยุทธ์การลงทุนของ Liberator เนี่ย เราเลือก Top Pick นะครับ Top Pick วันนี้เราเลือกเป็นสผนะครับก็สัญญาณระยะสั้นชัดเจนคือ Demand Supply เนี่ย Supply ระยะสั้นจะเห็นว่าซาอุ นะครับซาอุขยายระยะเวลาในการลดกำลัง volunteer เนี่ยมานะครับแล้วก็ฝั่งของตัวรัสเซียนะครับลดกำลังการส่งออกน้ำมันดิบออกมานะครับเดี๋ยวนี้ด้วย keyword 2ขาเนี่ยเป็นขาที่ช่วยในเรื่องของตัว supply น้ำมันให้มันไม่ได้ล้นมากเกินนะครับเพราะว่าท่ามกลาง demand เนี่ยต้องยอมรับว่า demand ยังไม่มาเพราะว่าเศรษฐกิจตัวใหญ่ๆอย่างเช่นฝั่งของตัวจีนเนี่ยดูตัวเลขเศรษฐกิจตลอดเวลาไล่เรียงออกมาเรื่อยๆเนี่ยแผ่วมากนะครับในเนี้ยด้วยขาของ demand ไม่ช่วยแต่กลุ่ม OPEC เนี่ยมาช่วยในขา supply มันก็ยื้อๆกันได้อีกนิดนึงแล้วก็ล่าสุดอย่างที่เห็นกันเนาะเรื่องประเด็นดอกเบี้ยเนี่ยที่ทุกคนมองว่าใกล้ peak เนี่ยใกล้ peak มันทำให้ดอลลาร์มันปรับฐานลงมาหลุดเลเวลเนี่ยสักประมาณ102แล้ว DXY เนี่ยหลุด102กำลังจะมาทำจุด low ใหม่นะครับซึ่งตรงนี้ low นี่แข็งนิดนึงตรงโซนสักประมาณ101เศษๆนะครับถ้าเกิด หลุดตรงจุดเนี้ยอันนี้น่ากลัวเลยสำหรับตัวดอลลาร์นะครับในเนี้ยด้วยภาพของดอลลาร์ที่มันปรับฐานลงมาระยะสั้นเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่บวกต่อสัญญาณของสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีจังหวะในการ quote ราคาเนี่ยเป็นดอลลาร์เนาะแต่เนี่ยด้วย key นี้ทั้ง supply แล้วก็ทั้ง FX เนี่ยดอลลาร์เนี่ยเข้ามาเป็นตัวช่วยของตัวเทรนด์ราคาน้ำมันตอนนี้น้ำมันเนี่ยเบรกขึ้นมาแล้วนะครับในรอบสักประมาณ2เดือนครึ่งนะครับในนี้ key นี้ก็ยังพอไล่เรียงได้ต่อขณะที่ในเชิงของตัวกำไร quarter 2เนี่ยก่อนหน้านี้ตลาดเนี่ย forecast สผ. drop ค่อนข้างเยอะทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับแต่ท้ายสุดเนี่ย หลังจากการ meeting สั้นๆเนี่ยในเรื่องของตัว preview ตัวสผ.ออกมาเนี่ยทั้งตลาดเริ่มเปลี่ยนวิวเพราะว่าสัญญาณโดยรวมเนี่ยของ volume การปริมาณการขายในช่วง quarter 2เนี่ยไม่ได้แย่มากอย่างที่เคยคิดราคาโอเคราคาทุกคนเห็นกันว่ามัน drop เนอะในเนี่ยด้วย key อย่างนี้เนี่ยสัญญาณของกำไรสผ.ในช่วง quarter 2อาจจะไม่ได้แย่เกิน Q on Q เนี่ยเป็นภาพของการ flat อาจจะ drop นิดนึง year on year ก็ drop หน่อยนึงเพราะว่าปีแล้วฐานสูงหน่อยนะครับแต่ก็ drop น้อยกว่าที่เคยคาดดังนั้นเนี่ยด้วย key นี้อาจจะเป็นแรงส่งได้เหมือนกันนะครับสผ.ก็
ค่ะ
ไล่เรียงต่อเพียงแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวนะตอนนี้สผ.คือ155เป็นแนวต้านสำคัญคือเส้นค่าเฉลี่ย200วันดังนั้นเนี่ย
ชนหลายรอบแล้ว
ถ้ามัน คือ ด้วยตลาดมันไม่ค่อยมีแรงส่งเนาะในนี้อันนี้อาจจะต้องเป็นจุดหนึ่งที่คนได้กำไรมาอาจจะล็อก155ไว้ก่อนก็ได้หรือใครสาย
ค่ะค่ะ เงิน ค่ะ
bet นิดนึงเนี่ยถ้ามันผ่าน155ด้านบนมันก็เปิดโล่งเนาะเพราะเป็น
ค่ะ
เส้นที่มีนัยสำคัญสำหรับคนเล่นเทคนิคพอสมควร
ค่ะ
นะครับประมาณนี้ครับ
พอคุณเพชรเก็บแนะนำมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่จำได้เนาะ
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้ปังปังเลยนะอ่ะแล้วสัปดาห์นี้จะมีหุ้นแนะนำนอกเหนือจากตัวสผไหมฮะ
ถ้าในสายของตัวที่เล่น safe safe นิดนึงในหน้าหุ้นใหญ่ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าหน้าหุ้นใหญ่เนี่ยผมว่า Advance เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสัญญาณตัว Advance คือภาพรวมการลงทุนเนี่ย quarter 2เนี่ยคาดหวังว่าจะเป็นภาพของการขยับขึ้นนะครับQ1 Q year year นิดหน่อยนะครับยืนอยู่โซนสักประมาณ 7,000 กว่าล้านในเนี้ยด้วย keyword ของ Advance ไปดูไส้ในเนี่ยภาพระยะสั้นคือต้นทุนในช่วง quarter 2อ่ะเขาบริหารต้นทุนได้ดีแล้วก็เรื่องของตัว ยอดขายต่อเลขหมายเนี่ย ARPU เนี่ยรายได้ต่อเลขหมายเนี่ยรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายคือมีสัญญาณของการค่อยๆขยับขึ้นในขาของตัว prepaid แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยด้วย key นี้เนี่ยผมว่าภาวะแข่งขันอย่างที่เราเห็นกันเนาะตอนนี้3รายเหลือ2รายเนี่ย การใช้โปรโมชั่นอะไรต่างๆมันเริ่มไม่รุนแรงแล้วก็การที่จะต้อง boost อะไรต่างๆในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยมันน้อยลงนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ Advance ค่อยๆกระตุกขึ้นมาปันผลก็โอเคนะอยู่ในโซนสักประมาณ 3% ปลายๆนะครับก็ยังเป็น key หนึ่งที่น่าสนใจในการสะสมในโซนนี้อันนี้คือตัวใหญ่ ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กไปดูในเชิงของตัวการบริโภคกันนะครับวางไว้1ตัวคือ ฝั่งของตัว NSL แล้วกันครับ สัญญาณของตัว NSL เนี่ย ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูแต่ผมเชื่อว่าหลายท่านเป็นลูกค้าของเขาอยู่แล้วนะครับโดยไม่รู้ตัวนะครับถ้าเกิดเดินเข้า 7-Eleven เนี่ยจะเห็นว่าแน่นอนหิวเนี่ยก็วิ่งไปเลยนะครับ ไปดูกันผมว่าต้องหยิบแหละ แซนด์วิชใน 7-Eleven เนี่ยแซนด์วิชแฮมชีสแซนด์วิชไส้กรอกชีสอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยอันนั้นคือ
เนี่ย
product ของเขาซึ่งรายได้สักประมาณ 90% เนี่ยของ NSL เนี่ยมาจากรายได้ในการขายเนี่ยในฝั่งของตัว 7-Eleven เนี่ยแหละนะครับ 90% ขณะที่รายได้จาก non 7 เนี่ยอีก 10% เนี่ยตอนนี้มีพัฒนาการเชิงบวกมากขึ้นเนาะมีสัญญาณของการที่จับมือกับตัว Bake a Wish นะครับเป็นร้านที่ทำพวกเบเกอรี่อันนี้ก็เป็น OEM ส่งเข้าไปหรือว่ามี Product ใหม่ๆเช่นข้าวแท่งอันนี้ก็อาจจะเป็นกิมมิคเดี๋ยวรอดู สัญญาณว่ามีโมเมนตัมในการที่จะยอดขายมันดีขึ้นหรือเปล่าพอชั่นพวกนี้มันเป็นกิมมิคในช่วงถัดไปนะครับอีก 10% ในการที่จะช่วยหนุนเพียงแต่ว่าในช่วงของ quarter 2เนี่ยเชื่อว่าแรงยอดซื้อของตัว 7-Eleven เนี่ยดูจากสัญญาณตัวการ projection ของ preview CPALL ได้จะเห็นว่านักวิเคราะห์เนี่ยเริ่ม preview ฝั่งของตัว CPALL เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีร้าน 7 แม้ว่าจะมี ตัวแมคโครเนี่ยมากดดันนิดหน่อย คือ CPALL เนี่ย quarter 2ไม่สุดมาก เพราะว่าตัวมันเองคือ 7-Eleven เนี่ยดี แต่ฝั่งของตัวแมคโครเนี่ยรายได้อาจจะ drop ไปบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดดูเฉพาะตัว NSL เนี่ยมันลิงก์กับฝั่งของตัว 7-Eleven นะครับ ก็ฝากไว้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับคาดหวังกำไร quarter 2 all time high ครับอือฮึ
ไม่น่าเชื่อนะหุ้นที่มีสินค้าในเซเว่นอีเลฟเว่นนี้ ก็ ขายดีนะฮะขายดี
ครับ ใช่ same store growth เชื่อว่า
ก็
quarter 2ของเซเว่นเฉพาะ
ค่ะ
7-Eleven นะยังเป็นภาพของการฟื้นได้ค่อนข้างดีนะครับ
แต่หุ้นเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ขึ้นเลยนะ
เหนื่อย คืออย่างที่บอกไปว่า
หุ้นเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ขึ้น CPALL
CPALL เนี่ยมันไม่ได้ยืนอยู่ตัวเดียว
ค่ะ
มันมีด้านใต้ของเขาอะสมมติว่ามีสามขาใหญ่ คือตัวที่เราเห็นกันดีร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะครับ มีฝั่งของตัวธุรกิจค้าส่งก็คือแมคโครนะครับ แล้วก็ไฮเปอร์มาร์ทเนี่ยคือเทสโก้นะครับ ซึ่งสามส่วนผมว่า แมคโครกับเทสโก้เนี่ยอาจจะเป็นขาที่ยังกดดันหน่อยนึงนะครับ ขณะที่ตัวเซเว่นเนี่ย 7-Eleven ยังทำได้ดีในเนี้ย blend กันหมดเนี่ย under CPALL เนี่ยซึ่งธุรกิจหลากหลายมากมันก็เลยแบบยังไม่สุดขนาดนั้น แล้วก็บวกกับสัญญาณของการบริโภคบ้านเราอย่างที่เราเห็นกันเนาะคือภาพรวมก็ยังเหนื่อยๆนิดนึง ช่วง quarter 2 quarter 3อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เป็น season peak ๆมากมายนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับอือฮึ
ได้ค่ะคุณเพชรขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลประจำสัปดาห์นี้เจอกันในสัปดาห์หน้าขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะติดตามกับคุณเพชรคุณวิจิตร อารยะพิศิษฐ์นะคะจากด้านบริษัทหลักทรัพย์ Liberator นั่นเองนะคะเป็นนักกลยุทธ์ค่ะสำหรับกลยุทธ์ที่คุณเพชรได้ให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือปตท.สผ.นะคะซึ่งก็ขึ้นมาถึงราคานี้เป็นแนวต้านใหญ่นั่นเองใครที่ได้กำไรก็สามารถลดพอร์ตหรือเปล่านะคะแล้วแต่ ในเรื่องราวของความต้องการของนักลงทุนที่ได้กำไรนั่นเองนะคะส่วน NSL